Matatalab Coding Set Home Edition ชุดอุปกรณ์เทคโนโลยีที่จะช่วยสร้างสรรค์การเรียนรู้สำหรับเด็กอายุ 4 ปีขึ้นไป พัฒนาทักษะ coding ด้วยสัญลักษณ์ที่ไม่ซับซ้อน ดูนี่สิ เดินหน้า เลี้ยวขวา ตัวเลข และลูป อยากให้น้องๆมาร่วมกันสร้างสรรค์โปรแกรม ไปกันเลย วาดภาพด้วย Matatalab ยิ่งไปกว่านั้นสามารถออกแบบภาพวาดให้เป็นชิ้นงานสุดสร้างสรรค์ของน้องๆได้ เล่นดนตรีด้วย Matatalab มาร่วมกันสร้างทำนองสุดพิเศษให้กับหุ่นยนต์ Matatabot ทำให้เกิดการสร้างเสียงดนตรีแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนง่ายขนาดนี้มาก่อน เพียงเรียนรู้การเขียน coding ตามเกมและกิจกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้น advance เรียนรู้ทีละขั้นตอน เรียนรู้ทีละระดับ สัมผัสประสบการณ์ความสนุกไปกับการ coding และเติมเต็มการเรียนรู้ผ่านการเล่น นอกจากนี้สามารถชวนเพื่อนมาร่วมสนุกไปด้วยกัน Candy Party เกมตามหาลูกกวาดจากการจับคู่รูปแบบและสี Face Changing สลับหน้าด้วยอีโมติคอนที่หลากหลาย Fun Beach สุ่มบล็อกคำสั่งจากถุง แล้วหาว่าโค้ดของใครจะสามารถที่จะเก็บไข่มุกได้มากกว่ากัน ทั้งหมดนี้กับ Matatalab ที่น้องๆจะได้เป็นผู้สร้างเทคโนโลยี